สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาชม พระเนื้อดินอีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมพอสมควรในตลาดพระเมืองไทย หรือในความรู้สึกของ คนไทยที่ชื่นชมกับพระเครื่องนะครับ องค์ที่เห็นนี้เรียกว่า พระหลวงพ่อปาน พิมพ์ ทรงครุฑใหญ่ แต่เป็น พิมพ์เรียกว่าพิมพ์ตื้นใหญ่นะครับพิมพ์ตื้นใหญ่ทรงครุฑใหญ่อย่างเงี้ยจะมีสองพิมพ์ มีจะมีมีทั้งหมดสามพิมพ์คือตื้นใหญ่ตื้นเล็ก นะตื้นเล็กก็คาบศรนะครับแล้วก็ มีพิมพ์ลึกนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกข้อแตกต่างให้ให้ให้ทราบนะครับ ครับที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นพิมพ์ เป็นพิมพ์ พิมพ์ลึกนะครับพิมพ์ลึก พิมพ์ลึก ก็ส่วนมากใน คลิปวิดีโอของอาจารย์หลายๆท่านก็ได้บอกแล้วนะครับ หาดูได้ง่ายครับเพราะว่า ส่วนมากทั้งพระปลอมพระแท้ก็ส่วนมากก็จะ ออกมาว่าพิมพ์ลึกนะครับเป็นยังไงนะครับพิมพ์ลึกก็จะรูปทรงคมชัดมีความลึกนะครับพุทธมีความลึก คราวนี้ดูพิมพ์ตื้นบ้างนะครับพิมพ์พิมพ์ตื้น พิมพ์ตื้นนะครับ มันจะมีตื้นเล็กกับตื้นใหญ่ นะครับมีตื้นเล็กกับตื้นใหญ่ ที่เห็นอยู่นี่นะครับเป็นพิมพ์ตื้นใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ตื้นใหญ่ ข้อแตกต่างของพิมพ์ตื้นใหญ่นะครับข้อแตกต่างของพิมพ์ตื้นใหญ่ก็คือตามตำราเขาบอกไว้นะครับมีสามจุดนะครับก็คือจุดที่หนึ่ง จุดที่หนึ่งบริเวณ บริเวณ หมายเลขหนึ่งนะครับ เท้านะครับจะไม่ค่อยเห็นหมายเลขสองก็คือ สามเหลี่ยมตรงนี้ระหว่างขาเนี่ยจะไม่มีนะครับจะไม่มีแล้วก็ เส้นที่สามก็คือว่า ปีกครุฑเนี่ยปีกครุฑเนี่ยจะเส้นเท่าๆกันนะครับและถ้าสังเกตดูนะครับปีกบนสุดอ่ะคู่คู่บนสุดนะครับก็จะอ้าออกนี้เห็นแทบชัดเจนนะครับแล้วก็พิมพ์ดูตื้นๆนะครับเนี่ยปีก ก็จะเป็นลักษณะนี้อันนี้ตื้นใหญ่นะครับ ต่อไปก็ตื้นเล็กนะครับตื้นเล็กก็จะเรียกว่าครุฑคาบศรนะครับก็จะมี ตรงวงแดงๆนะครับจะเห็นลูกศรคาบนะครับก็พระก็จะมีความตื้นนะครับพระก็จะมีความตื้นแล้วก็จะมีคาบลูกศรนะครับเนี่ยอย่างองค์ องค์นี้ที่เห็นนี่ครับแล้วก็คาบศรนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ ผงล้นนะครับ อ่าอย่างเงี้ยคาบศรนะครับอันนี้เป็นตื้นเล็กนะครับ อ่าเป็นตื้นเล็กผมไม่มีให้ดูนะครับวันนี้ผมมีองค์เดียวนะครับคือตื้นใหญ่นะครับตื้นใหญ่ ครับเดี๋ยวก็จะดูองค์พระองค์จริงกันนะครับ สำหรับพิมพ์ตื้นใหญ่เนี่ยนะครับในตำราเขาบอกว่า อ่านี่ที่ที่บริเวณนี้นะครับที่บริเวณนี้ เท้าเนี่ยเท้าที่ขัดสมาธิขึ้นมาเนี่ยเท้าข้างนี้จะ จางหายนะครับไม่ชัดเจนนะไม่ชัดเจน สองก็คือไม่มีสามเหลี่ยมในร่องนะครับ สามก็คือ ปีกครุฑเนี่ยขนนกเนี่ยจะมีความเท่าๆกันนะครับจะมีความเท่าๆกันจะไม่มี ก็ส่วนมากแล้วจะเส้นบนจะใหญ่เส้นล่างจะเล็กนะครับธรรมดาแล้วเส้นบนจะใหญ่เส้นเส้นล่างจะเล็กแต่ ปีกครุฑสำหรับของ พิมพ์ตื้นเนี่ยนะครับก็จะเท่ากันโดยเฉพาะคู่บนเนี่ยนะครับมันจะมีสี่คู่ครับสองเนี่ยหนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่นะครับส่วนมากเขาจะนับเป็นคู่ไอ้คู่บนเนี่ยจะอ้าเห็นจะอ้าชัดเจนนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับแต่ข้อสำคัญนะครับที่จะดูหลวงพ่อปานก็คือดูเนื้อนะครับดูเนื้อให้ความสำคัญกับเนื้อมากเพราะว่า พิมพ์นั้น ทำกันได้ง่ายนะครับแต่ว่าจะที่ดูให้เนื้อแห้งๆนะครับเนื้อแห้งและมีรอย เนี่ยข้างหลังมีรอยนิ้วมือรอยครูดนะครับ และโดยเฉพาะให้เห็นดินยุบและแลเห็น แร่หรือกรวดทรายเนี่ยซึ่งเม็ดเท่าๆกันเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับต้องหาเนื้อลักษณะอย่างนี้นะครับถึงจะ สมอายุพระ เพราะหลวงพ่อปานเนี่ยสร้าง ปีพศ ประมาณ สองพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับ สองพันสี่ร้อยหกสิบ กว่าๆนิดๆปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ ร้อยปีนะครับพูดง่ายๆว่าพระร้อยปีร้อยปีนิดๆนะครับ ดู ผงอุดนะครับก็มีความแห้ง นะครับมีความแห้งเก่า นะครับมีความแห้งเก่า ธรรมชาติมีความแห้งนะครับ คราวนี้เราจะมาดูเนื้อกันชัดๆนะครับเดี๋ยวขอจะขยายนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยครับพระหลวงพ่อปานเนี่ย ให้ความสำคัญกับเนื้อมากนะครับพิมพ์ก็ให้ความสำคัญนะครับดูพิมพ์ก่อนถ้าพิมพ์ได้แล้วก็หามาที่เนื้อนะครับเนื้อนั้นจะต้อง ส่องเข้าไปแล้วเนี่ยจะต้อง เห็น เม็ดทรายขนาดเท่าๆกันนะครับเมื่อมองเมื่อมองด้วยตาเปล่าเสร็จนะครับเมื่อมองด้วยตาเปล่าเสร็จ หยิบมาปุ๊บอ่าพระมีความแห้งแตกระแหงโอ้ยมันจะตั้งอาจจะมี ดินทรายนะครับพอมองด้วยตาเปล่า เข้าพิมพ์นะครับดูพิมพ์ดูอะไรอ้าวนี่ น่าจะใช่อะไรก็แล้วแต่ดู โดยรอบนะครับดูรอยตัดอ่าไม่ใช่ครับรอยตัดอ่ารอยบล็อกพิมพ์นะครับรอยเบ้าเนี่ยรอยเบ้าพิมพ์เนี่ยนะครับเขาจะต้องมุมจะต้องเป็นเหลี่ยมชัดเจนนะครับ มุมจะต้องเป็นเหลี่ยมชัดเจน เพราะว่ามันเป็นบล็อกตายตัวนะครับเป็นบล็อกตายตัว มีความหนาเท่ากันนะครับเนี่ยคราวนี้เราก็มาดู นะผมก็จะขยายให้ดู เนี่ยนะครับถ้าจะเห็นเนื้อนะครับ จะเห็นเนื้อพระ ออกสี อันนี้ออกพระองค์นี้ออกสีออกสีซีดๆนะครับสีธรรมชาติ ก็จะเห็นดินเนี่ยนะครับ ดินทรายเม็ดทรายนะครับอยู่ในเนื้อพระ นะครับอยู่ในเนื้อพระ คือดินจะยุบ นะครับยุบลงไปแต่ทราย นะครับทรายเนื้อพระที่เป็นทรายร่อนเนี่ย เป็นเป็นเนื้อดิน ที่เขาร่อนมาเพราะฉะนั้นกรวดทรายที่ขนาดเท่าๆกันเนี่ยเห็น ต้องเห็นนะครับเมื่อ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 ส่องแล้วต้องเห็น พูดง่ายๆเมื่อส่องแล้วต้องเห็นนะครับเห็นกรวดทรายในเนื้อดิน นะครับเห็นกรวดทรายเป็นเม็ดเม็ดเล็กๆในเนื้อดิน นะครับ ถึงจะ มั่นใจว่าแท้นะครับถึงมั่นใจถึงจะมั่นใจว่าแท้ นะครับท่านจะเห็นว่า เนื้อผ้านั้นมีรอย แตกแล้วก็มองเห็น เม็ดทรายนะครับเม็ดทรายเม็ดเล็กๆละเอียด นะครับตามผิวพระ ตามผิวพระ และพระจะต้องมีความคมพอสมควรถึงแม้ว่าจะอายุร้อยปีนะครับพระอายุร้อยปีมีความคมพอสมควร ว่าจะเป็นขอบนะครับขอบ ที่ รอยบล็อกของขอบนะครับต้องคมนะครับขอบเนี่ยต้องคม นะครับ ขอบบล็อกเนี่ยต้องต้องต้องคมนะครับเป็นเหลี่ยม อ่า เป็นแปดเหลี่ยมพูดง่ายๆว่าเป็นเป็นแปดเหลี่ยมนะครับ คม ถึงจะ มีความมั่นใจว่าพระองค์นี้แท้นะครับพระองค์นี้แท้เพราะต้องดูดูความคมของขอบดูความคมของเนื้อพระดูรอย ดูร่องรอย ดูดูพิมพ์ครับดูพิมพ์ แล้วก็ดู ซูมเข้าไปส่องกล้องเข้าไปเห็นเม็ดทรายนะครับข้างหลังมีรอยปาดและก็รอยนิ้วมือบ้างนะครับ แล้วก็ มีรอยเม็ดทรายถ้าส่องเนื้อพระหลวงพ่อปานแล้วเห็นแต่ดิน อันนี้ก็ไม่น่า ไม่น่าจะเสี่ยงนะครับยกเว้นที่พระเป็นเนื้อละเอียดจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าส่องเข้าไปในเนื้อพระหลวงพ่อปานแล้วเห็นเม็ดทรายอันนี้ถือว่า ค่อนข้างจะมีภาษีนะครับค่อนข้างจะดีนะครับ เม็ดทรายและเมื่อส่องเข้าไปแล้วจะต้องเป็นเม็ดละเอียดเล็กๆเท่ากันมีรอยธรรมชาตินะครับดูแห้งเก่าธรรมชาติ นะครับมีความแห้งเก่ามีความธรรมชาติองค์นี้ผงอุดเต็ม นะครับเป็นผงรุ่นเก่านะครับผงรุ่นเก่าๆออกสีขาวๆซีดๆแห้ง นะครับ ขยายมากก็ ก็จะไม่เห็นเท่าไหร่ ขยายมากไปก็จะไม่เห็นเท่าไหร่ นะครับ ครับ สำหรับพิมพ์ทรงเราก็หาดู ตาม หนังสือทั่วไปหรือตามคลิปทั่วไปได้นะครับอันนี้ก็จะมาบอกรายละเอียด เล็กๆน้อยๆนะครับข้อปลีกย่อยก็แบ่งกันนะครับแบ่งปันความรู้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับที่ร่วมรับชมสวัสดีครับ